ยาบัญญัติใช่นี่มารอกองถ่ายกองถ่ายเนี่ยอาี่อาจารย์น้องยิ่งเคยไปเข้ากองถ่ายนี่แหละกองถ่ายอะไรฉันไม่เคยพดอ,อานดนใหญ่ว้ายต่อยนแะ้วไปเล่นหนั <laughs> งพุทธานดนแล้ว <laughs> ต้องไปแต่งเป็นผู้หญิงมัเขาหรือเปล่าไม่ต้องไม่ต้องเหรอโอ้ยต้องไปแต่งอะตายเดียน่ะนั่นน่ะสิใค่อาจารย์ใส่วิกแต่งเป็นผู้หญิงไม่ต้องสอนแล้วรรมะานะ <laughs> <อ> เออใช่จบเลยเออจบเลยสินชีเลยอาจารย์เล่นลอะไรกับคค้ดอ,อนนท์น่ะเขาให้เข้าฉากหนึ่งไปด่าแจ๊ดเหมือนมาถามธรรมะเหมือนนั่งไลร์สดอยู่บ้านนี่แหละฟิลเดิมลเล<อ>ยที่มีคนมาให้ด่าอย่างนั้นแหละเ๋อเหรอใช่สอนธรรมะด่าไปอะไรอย่างนี้ออด่าสดยังไม่พอจะต้องไปด่าในหนังไม่รู้หนังเรื่องอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย ไห้ต่อแล้วรับปหระโยชน์ไม่รู้อ๋อหรือพี่แจ๊ภาคหกอ๋ออาจารย์จะต้องพักผ่อนดูแลสุขภาพนะคุยทรามาที่โน่นที่นี่จนไม่มีเวลาพักผ่อนทรมาณสังขารเองม่ได้ใช่ผู้นี้ไปสมุทรปากกาผู้นี้ไปไหนนะ ไปไปนครสวรรค์นคครรรสว์ไปนครสวรรค์เสร็จแล้วก็กลับมาสมุทรปราการเสร็จแล้วก็นอนที่นั่นคืนหนึ่งเช้าวันรุ่งขึ้นตักบาตรก็นำมาสีไม่รู้เหมือนกันคนนี้มาหาตัวบ้านตัวเมืองใช่ไปนอนที่โรงแรมที่สมุทรปราการเจ้าของเมืองโบราณเขาเชิญไปริมขอบฟ้าริมขอบฟ้าเหรอใช่จ้ะเขาให้เป็นเจ็ดห้องแล้วก็เนี่ยถ้าออกไปทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยโยมแม่เขาติดแม่ที่บ้าน ขาจะให้นอนคนละสองดูแลเขาก็คอยดูแลปฏิบัติพัฟวีหลอให้นอนห้องละสองเขาคอยดูแลสุขภาพสามฉันจะต้องคูยอะไรฉันกังวลอสองสองโอ้ยระดับอาจารย์ยิ่งศักยมีความกังวลใจอีกเหรอกังวลสิอาจารย์กลัวจะพูดอะไรไม่เข้าท่าขึ้นมาแล้วก็เขาให้ตามห้องที่เราจะไปกลัวอะไรไม่มีอะไรอาจารย์ยิ่งศักก็พูดตามปกติของอาจารย์ยิ่งศักอาจารย์ยิ่งศ ну ักเป็นคนมีเหตุมเนอะนะกินอะไรด่ะ น้ำองุ่นขาวอ๋อองุ่นขาวกินต่อหน้าต่อตายนะเดี๋ยวเพี้ยงแก้วแตกเลยไนดะ้ใกต่อแล้ว <laughs> ฉันหันกล้องแล้วนะหันกล <ไป S 2> ้องอ,อะไรเห็นตําตาน้านชาไม่ทานขทาาเย็นหรอคนะเลยเวลาแล้วนะไม่ทานจ <laughs> ้าต้องั้นเดี๋ยวฉันกินแทนละกันได้เลยสั่งน้ําชาสั่งน้ําชาไปอยู่ น้ำตามาอย่างอื่นก็ได้ได้ก็นี่สั่งน้ำกระเจี๊ยบไปด้วยนีน่นมข้าวโพรดรู้จักไหมนมมันใส่นไมไหมล่ะไม่เอาข้าวโพดข้าวโพดเด็กเนี่ยข้าวโพดเด็กเอามาฝานแต่แล้วก็ปั่นให้ละเอียดแล้วก็ลองเอาแต่น้ำนใส่ใบเตยไปสองสมามใบ ไม่ต้องใส่น้ำตาลอมันจะได้นักความหวานอ๋อคล้ายๆับ่อ้นี่หมั้ยไม่ต้องใส่ลมไม่ต้องใส่อะไรเลยอ๋อคล้ายๆกับน้ำเต้าหู้อย่างนี้เนาะใช่แต่มันเป็นข้าวโพดไงอ๋อได้เลยอาจารย์จะได้ดื่มบ้างแล้วก็พักผ่อนได้เลยได้เลยนั้นเดี๋ยววันที่สิบสามเราคุยกันเนาะและนี่ยังไม่เข้าฉากอะไรอีกงานไหมไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเขารอเขามาเรียก เนี่ยฉันเคยไปหนังคุณพจน์อานนท์นะใม่ใไปตั้งแต่เก้าโมงเช้าเที่ยงคืนยังไม่ได้ถ่ายเลยเขาก็หนดเวลาไปว่า6กโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มไม่สี่ทุ่มโอ้ยอาจารย์ก็ชื่อวนะอเขาบอกว่าถ้าถ้าไอ้นี่เดี๋ยวจะให้เข้าฉากก่อนหลอเพราะเรามันฉากสั้นๆไม่ได้ยาวของฉันก็เป็นแบบนี้แหละเขาก็พูดแบบนี้แหละ เดี๋ยวเรามารอดูกันถ้าอาจารย์ได้เข้าฉากเร็วก็แสดงว่าจะนยิงศักมีปัญหาแล้วล่ะตายตายแล้วฉันก็มีปัญหาเขาไม่เรียกฉันไปเล่นหนังเขาแล้วเอาเหรอเออยาย่เขาได้ยินนะว่าชัดโทรมาตอนนี้นะอเขายังไม่มาเดี๋ยวบอกเขาให้นะว่าจะพูดอะไรเลยเขาไม่ต้องพูดใช่ไหมเนื้อวัตถล้างแคปหน้าจอให้หน่อยเดี๋ยวจะบอกคุณพจน์อานนท์ อาจารย์ขาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหามาพี่หมีลูกศิษย์ลูกหามาช่วยบอกด้วยนะอาจารย์จะมีรายการใหม่วันที่สามนะรายการใหม่จะยิ่งสักวันที่สามช่องอะไรเจ็ดเหรอช่องเจ็ดช่องเจ็ดวันที่สามสามีนารายการยิ่งคุยยิ่งลึกชื่อรายการยิ่งคุยยิ่งลึกอาจารย์ครับอาจารย์ใช่อาจร์ที่สามสามีนารายการยิ่งคุยยิ่งลึก คุยเกี่ยวกับอะไรธรรมะเหรอช่องเจ็ดธรรมะก็คุยลึกๆได้โอ้ใช่ถูกต้องธรรมะยิ่งคุยยิ่งลึกใช่ถึงเวลาก่อนก็จะคุยไปยอยเชิญเป็นรายการสดเหรออาจารย์ยิ่งศักดิ์รายการสดประมาณประมาณเที่ยงหลังข่าวอ่ะหลังข่าวช่องเจ็ดหลังข่าวเที่ยงเหรอหลังข่าวเที่ยงช่องเจ็ดอ๋อหลังข่าวเที่ยงช่องเจ็ด เป็นรายการอาจารย์น้องยิ่งยิ่งคุยยิ่งลึกอ่ายิ่งคุยใช่ไหมไม่ใช่ยิ่งคุยใช่ไหมอจรย์เนี่ยนั่นหมาว่าฉันจะเป็นคนพูดจาเหน็บแดมอาจารย์นติดเชื่อฉันไปแล้วนะยิ่งคุยอ๋อยิ่งคุยไม่ใช่ยิ่งคุยก็คือชื่อชื่อคือที่มาของอาจารย์ยิ่งศักใช่ไหม ยิ่งคุยก็คือยิ่งเป็นคนคุยไม่ใช่คุยมากขึ้นยิ่งคุยก็ยิ่งเลิกโอเคเข้าใจได้อเคเาดี๋ยวติดตามรายการให้คนแห่ไปดูเยอะๆหนูด้วยนะได้เลยเชียร์เลยเต็มที่เลยลุยตอนเนี้ยหนูก็พังชาติพขาก็พยายามยิ่งหายไปเนื่อร์อ่าอืม ต่ใจนั่งนะคุยกับอาจารย์อยู่เนี่ยอยากเห็นอาจารย์คุยธรรมะวันละเรื่องดีนะคุยธรรมะวันละเรื่องนะออกทีวีช่องเสร็จได้ก็ดีกพดีนะดีเลยก็คุยกันวันละแบบวันละนิดวันละนิดอย่างงี้ห้านาทีห้านาทีอาจารย์ดีอ่ะได้เลยคุยธรรมะแบบ<ะ>ั้นๆเป็ไป็อดๆใช่และอาจารย์ก็จะได้ส่งต่อธรรมะดีๆไปถึงคนทุกวันวันละนิดวันละนิด เออดีนะแบบนั้นน <ะ S 2> เ,<ร>เดี๋ยวว่างๆกชวนอาจารย์ไปเที่ยวช่องเจ็ดได้เลยขอบคุณอาจารย์ยิ่งสักประ,<น>ะมานึนบทสนทนาด้วยเนี่ยอาจารย์ก็นั่งอยู่อย่างเนี้ยรอจนสี่ทุ่มมีอะไรกินพี่หมีดูแลอะไรเอาน้ําเปล่าให้กินเหรอมีมีมีน้ำมีน้าปานะอยู่สั่งแล้วอยู่ร้านกาแฟอยู่ร้านกาแฟน้ําปานะใช่สั่งน้ากระเจี๊ยบมาแล้ว กับน้ำชาชาร้อนก็ถามหน่อยสิคนที่ปฏิบัติศีลแปดอย่างเงี้ย<ต>ว่าน้ำปนาเนี่ยใส่เอ็มร้อยห้าสิบนี่โพกทิงแดงได้ป่ะได้มันเป็นเครื่องชูกำลังไม่ใช่ว่าเครื่องที่ทำให้เกิดความเมาถ้าไม่เมาเนี่ยถ้าไม่ใช่น้ำเมาเนี่ยกินได้ห<อ>ออ้ามน้ำเมาอย่างเดียวข้าหมาก,กินได้ไหมมันเป็นน้ำเมาไหมละ่ะไม่มันเป็นข้าวค่ะเขาหมักไว้ อ่าถ้าเป็นหมากไม่ไม่ได้แบบมีแอลกอฮอล์จนสามารถนําไปสู่การเมาได้ไม่ไม่ผิดอมันคงมมีมันมีมันก็มีของมันเองไม่ได้เป็นใส่มันเองอ่าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้กินถึงขนาดแบบโอ้โหเมาหัวลาน้มันใครจะกินข้าวเหนียวเข้าได้ขนาดนั้นใช่ไหมล่ะใช่แต่ถ้ากินแล้วเมาอยากกินเลยยวเสียผู้เสียคนใช่แต่ถ้ากินเมาไม่ได้นะถ้ากินแล้วเมาได้ก็คือกินไม่ได้ พอเมานะน้ำอ่ถ้าเมากินไม่ได้จะเป็นน้ำเมาเป็นน้ำเมาเพราพักต้องใช่โอ้ยลำบากมากบนจ้าวันที่สิบสามเราได้คุยกันนะได้หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะจะยิ่งสักจ้าขอบคุณมากๆเลยนุมทนาจิตาลักษณสุากนะจ้าขอบคุณมากๆจะยิ่งสักเช่นเดียวกันนะสาธุอาจารย์ค่